ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้เข้าป่าอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปดูซิว่าเราจะได้เห็ดไหมมาป่าใหม่อีกจ้าเบิ่งหัวกระเจิดกระเจิงเบิด หากะมาฮอดท่านได้เข้าป่ากันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ไปป่าสำรวจป่าใกล้บ้าน บ่มีจ้ะ มื้อนี้มาป่าใหม่อีกค่ะ มาไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าเราจะได้เห็ดไหม เพิ่งลงรถมาจ้ะ มาไก่บัดนี้รถ รถบ่คายมีจ้ะออกมาไก่ ออกมาแต่เช้าๆพุ่นล่ะจ้ะกว่าจะมาถึงกะสิบเอ็ดโมงละ ตามฝรั่งฝั่งโขงไปดูจ้าว่าเราจะได้เห็ดอะไรกันวันนี้ จะมีเห็ดให้เราเก็บไหมคะ ไปจ้ะไปเข้าป่านำกันบัดนี้ ถ้าเห็นก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าไปเข้าป่ากันเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดินเข้ามา เจอเซฟดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยๆจ้ะนี่น้อยก็สิเอาได้ว่าล่ะนี่ มีแต่ห้อยคนเอาละจ้ะนี่เด้ นี่ เหลือเขาเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยังแต่ห้อยตัด นี่ก็ขาเขาตัดจ้ะ มีแต่ห้อย เฮามาสายจ้ะรถมันมีปัญหา เข้าป่าสาย
ออกแต่เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่ก็ มารถ รถก็อันแล่นได้ครึ่งทางก็บ่มี มาก็ได้กลับคืนจ้ะ กลับคืนไปเบิ่งป่าใกล้บ้าน ก็บ่มีเห็ดจักดอก มื้อนี้มาพี่กะ มีแต่หอยจ้ะ หอยเอาอู้ อิหยัง รถ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลบแก่น้ำต้นไม้เฮาจังสิเห็นจ้ะคันบ่ลบน้ำแก่ต้นไม้บ่ได้เห็นบ่ได้พ้อดอกคนเอาไปเบิดงามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่ อืม
อืมเหยียบจนเป
โอ้ผู้ใดเหยียบจนเป
เขาเขามาเหยียบจนเป
เด้ดูนูนย้อนเคลียร์เบิ่งดูเออ
บ่แม่น
บ่แม่นติ โอ้คนมาเหยียบจนเปเบิดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะปาดหักเบิ่งเบิ่งหักติดเงา ติดเงาไม้จ้ะเด้ เพิ่นติดเงาไม้งามๆอู้ นี่นี่
โอ้เขามาเหยียบเบิด
โอ้ยคนเหยียบแตกมูลเบิดจ้ะเมื่อวานนี้
เอามา
สองดอกสามดอกแต่คนเหยียบเบิดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
นี่เหยียบแต่เบิด
โอ้ตาย ข้างหน้าหันก็เหยียบอะ หาเบิ่งดูบัดนี้ หาเบิ่งพุ่น
ชอบวนน้ำมัน
มันต้องมีอีกละเพิ่นมีหมู่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ผึ้งหวานออกแล้ว โอ้ยอันนั้น อันนั้นกับแฝดอัน แฝดเห็ดไข่มุกกินแล้วตายอันนี้ เห็ดหยังวุ ไม่เอา จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผึ้งขาลายเหลือเขาดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่ จ้ะเหลือเขาดอกหนึ่งเอาเลยสวยมาก สวยอยู่จ้ะงามเด้ งามอยู่ สวยสวยไปต่อเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ย่างก่ายเลี้ยวบ่เห็นเบิ่งเนี่ย เอ้ย เอาจ้ะเอา พุ่นน่ะ อีมาดกินแล้วขอ แบ่งกันนะ อยู่ไก่คุณประกรณ์จ้ะก็เลย ได้เก็บ บ่งามแบบนี้ได้จับแบบนี้แหละจ้ะ จับไปให้เราตัดให้เราซ่อมเอาจ้ะ อืม อันนี้หัว หัวเน่าเพิ่น ว่าแม่นย่างไก่เห็ดหลายดอกแล้วบ่จ้ะเดี๋ยวบ่เห็นเห็ด อยู่ใกล้ๆก็เหลียวบ่เห็นอยู่ตีนเจ้าของก็ยังย่างไก่โอ้ยเนาะ ดูจ้ะหาหา มีหมู่มีพวกบ่ สาน้ำ สิมีหมู่อีกบ่นี่ หาไปหาไปจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเซฟจ้ะ นี่ เซฟสวยๆของเรานี่ เซฟเหลืองที่เพิ่นว่าอันเฮ็ด ออกใหม่นั่นน่ะจ้ะนี่แซ่บคือกันเพิ่นฮ้องเซฟเหลืองว่าซั่นเพิ่นพาว่าดอกจากคนไทย เพิ่นหากะมาปีนี้เพิ่นว่าจังซี่เด้ ก็เลยฮ้องตามเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ <laughs> ดอกหนึ่ง ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
มีมีมีพวกคูณ เพื่อเพื่อพี่เว่อยู่คนเดียว
อ่ะ เพอเวอร์พี่เวกินบ่ได้
ว่า
เฮ็ดนี่ยังพวกนั้น ออกดอกเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไม่มีหมู่มีพวกเลยหรือไง เนี่ยอยู่เดินเอิดเติดอยู่กับบ่มีหมู่มีพวกจ้ะ หาต่อ จ้ะดอกหนึ่งงามงามตั้งคู่มู่อยู่ ขาลายหมวกน้ำตาลนี่ล่ะจ้ะพุ่นน่ะแต่หางงาม พุ่นน่ะ งามได้งามมาจ้ะ โอ้พุ่น งามงาม นี่อีมา งามคัก ป่านล่มอโลดป่านโฮม หมวกเพิ่นนะ หมวกเพิ่นน่ะงามๆจ้ะ สวย แล้วก็จะไปตัดขาจ้ะนี่ดอกหนึ่งจ้ะสีดำมันเลยเหลียวบ่เห็นจ้ะ นี่นี่ หัวดำดำ
ย่างชอบดีๆ
ต้องหาดีๆจ้ะว่าสั้นเหลียวบ่เห็น เด้ คันเพิ่นได้ออกเพิ่นก็ออกเป็นกลุ่ม สวยงามมากจ้ะ อืม ดอกใหญ่มื้อนี้ขาใหญ่เพิ่นได้น้ำบ่ อืม ก่อนไปตัดขาที่เดียวเฮา หาหาหาเพื่อน เรือเขา จ้ะ เจอเซฟอีกหนึ่งดอกคอหลอกคือคือจ้ะ มันเหลือเขาบ่หรือว่าจะออกบ่ทันหลายจ้ะนี่นี่ ออกอยู่ห่างกัน โอ้ยงามคักดอกนี่
โอ้เสียพลัง
เซฟดอกนี่เซฟ ผึ้งหวานจ้ะ สิเหลือเขาหรือใด
หาเขาออก
เหลือเขาหรือหาก็ออกนี่ล่ะอะ
หาก็บ่
เอาไว้ก่อนไปตัดขา
บ่มีหมู่
เทื่อเดียวได้หลายๆก่อน แท้จริงเพิ่นต้องออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนจ้ะ มื้อนี้คือจังออกถึกหม่องละดอกสองดอกไปจังสิ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเซฟ ดำดอกหนึ่งเบิ่ง สิเอาได้บ่โอ้ยดอกงามงามของพุ่นน่ะ แคะแกะ แพะแกะเบิดละเอาหน่อย เอาไปอันนั้นเอา ไปขูดไปอันนั้นเอา เติมกันจ้ะ ย่างไปต่อ เดี๋ยวก่อนกลับมาหาเมืองนี้อีกคุณประกอบเราเห็นอยู่พูด นี่เซฟเริ่มออกอยู่แถวนี้ลองหาเบิ่งดูสิเห็นบ่ เฮ็ดหยังเท่า เพิ่ง ไปหาเซฟมองนั่นอีก เทื่อมันมี ไม่เห็นละเทื่อมันมี หมู่ ย่างแต่ละเทื่อ มื้อนี้คืออยู่ไสเถ่า โอ้พอมึงเหยียบกาย งามแท้งามบายนะ อืม คุณน่ะ กายมัน งามคักงามเนี่ย โอ้พี่อีกสามดอก พึ่ง พึ่งพึ่งพึ่งขาลายจ้ะเอ้ยเอาให้หมด มาแล้วเอาให้หมดนี่ บ่ ขาลายกำลังงามๆพูนดอกบักใหญ่ตั้งอยู่พุ่น ขาลายกระแซบจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไหน มันได้ออกออกเป็นกลุ่มจ้ะเพิงขาลายนี่นี่
ดอกนั้นมันเฒ่าแล้ว
เอาอันเถ่าบ่มีหมู่บ่
จ้ะบ่รู้ยังบ่ได้ย่างไป
นี่ หมู่เพิ่นเด้
ลองย่างไปเบิ่งเด้ ให้เยอะพี่
ไปเบิ่งเซฟตรงนั้นพ่อมึง
เออเก็บของเยอะพี่
เฮ็ดอัน ขาลายนี่คันได้ออกออกหลายแต่เฮาหังต้องหาดีๆจ้ะ เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นหัวเพิ่นดำพูนดอกบักใหญ่ มีหมู่บ่เจ้ามีหมู่บ่พูนดอกบักใหญ่บ่เอาจ้ะปล่อยให้เพิ่นกินซะใสล่ะใสล่ะเพื่อนเพิ่นเออเดี๋ยวรอรอนี่จ้ะนี่ถึงขาลายจ้ะขาลายพึ่งขาลายดอกน้อย ตัดขาเห็ดจ้ะบัดนี้คันคันเห็ดผึ้งตัดปดโลดเออวางไว้ละตัดปดโลดจังบ่ได้ซ่าเสียเวลาเพราะว่ายุงเออละล่ะอืมเล็มออกมองบ่งามแต่งามงาม
ขานบ่เนาได้อยู่
น้ำหยดใส่
ดอกน้อยก็งามนะ
ดอกน้อยก็งาม
อ่า
มามือใดก็ได้มือนั้นป่านี่บ่ให้ผิดหวัง ว่าแต่แต่ขยันย่าง มันทันได้ออกหลายแต่เฮาก็ย่างย่างกว่าสิได้เด้อจ้านี่นะบ่แม่นได้ง่ายๆกว่าจะเห็นนั่นแต่ละดอกย่างเมื่อยพู้นล่ะจ้ะถ้าถ้าเกิดมันออกหลายๆนี่เซฟนี่เพิ่นสิออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเก็บแบบมันๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านั่งตัดขาตัดขามันๆเลย
เห็ดเพิ่งวานก็หักพอดีว่า
อืม <laughs> คือไปตัดกองใส่ถุงเออเดเดตู้คนไทยน่ะเท่าอันเดเดเดเราไปละพุ่น
อืม
เสื้อแดงๆคนไทยเพิ่นมาทุกมื้อจ้ะเราเราดีดีเราอั่นเราบ่แพงปลาหรอกจ้ะเราบอกเบิดละหม้องใดเห็ดออกบ่เห็ดบ่ออกเรามาปั่นจักรยานมาพุ่นไปจอดทางหน้าพุ่นติทั้งเทื่อเจอคนไทยเพิ่นก็แพงปลาเด้อจ้ะเด้อแต่เพิ่นนี่มาอั่นทุกมื้อจ้ะคนไทยเพิ่นนี่เพิ่นมาทุกมื้อมายามใดพ้อเพิ่นนั่นตลอดเพิ่นก็บอกตลอดหม้องหั้นมีหม้องนี้มีเพิ่นก็บ่แพงจ้ะเพิ่นดีอยู่แต่น้อยนักน้อยหนาเด้อจะเจอคนดีจ้ะเออเออเออยุงโอ้ยยุงหยังมาลอยกันทั้งหลังกันยุงลอยหลัง
มาเบิ่งแล้ว
<laughs> ยุงลอยหลังเบิ่งดอกเห็ดจ้ะเอาเอามาไกลนี่จ้าไหนเห็ดเราพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปละค่ะขอบคุณค่ะ